สวัสดีครับ พบกับ Nano Channel
สาย
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม
ล่า
Milk and Choco booyaa cutcha กันแบบรัวๆ
ลงเรือสอง แล้วกลับไปที่ทะเลสาบเพื่อบรรลุเป้าหมาย
โอ้โหมีดำ
ดูแมลงวันไต่บนผิวน้ำ
เดี๋ยวรอยี่สิบวิแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้ว ก็ตาย
เดี๋ยวผมจะหาห้องใหม่ โอเค ผมหาห้องได้แล้วมาลุย
ปลาทะเลในยามค่ำอยู่กับป่า
อันนี้เป็นด่าน
ของนักล่าอย่างถึงถ้วย
โอ้เป็นด่านดุกดุย ดุกดุยนมนะฮะ
และปลาตัวเล็กที่แสนสุภาพไปกินชิ้นสุดท้าย
ดุกดุยดุกดุย ดุกบูดุกกินควันชุย
ที่ฐานห่วงโซ่อาหารที่น่าทึ่ง
โอเค อันนี้จะเป็นด่านที่ ใครอยู่เขาถือว่าได้เปรียบมากเลย ตอนนี้อยู่เขาอยู่ เราต้องเนียนๆแอบเข้าไป ตายแล้วก็ยอม ตายแล้วก็ยอม แม้จะตายแล้วก็ยอม
รอบๆทะเลสาบ
เพื่อให้หยุดชะงักได้
ในเรือโกลน
แม้แต่นิดนึงก็ยังดี
รอสัตว์เหล่านั้นว่ายน้ำโผล่ขึ้นมา
รอเพื่อความสุดยอด
การจับปลาอยู่ที่ป่า
เราจะมา skill
ช่วงครึ่งคืนอย่างเงียบ
แล้วก็บุดกินควันชุย
โดยใช้ตะเกียงส่องแสงไฟลงทะเลสาบ
ดึกบุดดึกบุดดึกบุดเอาเฮ้ยไม่ได้ ลุย เอาโอ้โห อย่างนี้แสดงว่าไอ้นั่นมัน แป๊บนึง แต่ว่าปืนมันแรงจริงอะไรโอ้โห ปืน ปืนเนี่ยสุดยอด เปลี่ยนตัวเป็นตัวแอร์ก็คือจะมีพลังวิเศษอะ
แหล่งระหว่างดินแดนสองมัน แผ่เอียงออกไปเป็นวงกลม
มีพลังวิเศษเยอะมากนะครับ จะเป็นตัวที่มีพลังมหาศาลในการ กระโดด เมื่อติดเราครบแล้วเราก็จะสามารถไปตรงตรงนี้ตรงนั้นก็ได้
ส่วนตรงกลาง
เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ
จะดึงดูดปลาสู่พื้นผิวน้ำเหมือนแมลงปลาที่จรจัด
นี่นะฮะ เออ ยิงแม่งก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เรียกว่าหนีหนีหนีค่อนข้างง่าย แล้วก็
จากนั้นถึงช่วงด้านล่างที่หนึ่ง
ใช้ง่ายอะไรง่ายด้วย โอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้มัน
ก็ปิด
ง่ายก็ไม่ชนะแต่ก็มีความสุขที่ได้เล่น อู้ด่านสาน้ำฟาลม แอนด่านนี้มันเด็ดจริง ตอนนี้เรากำลังลุยเข้าไปเพื่อจะไปเหมือนไปปั๊มน้ำช็อกโกแลตกับปั๊มน้ำ น้ำนม แล้วคือ เราจะกระโดดเข้าไปแบบเฮาหัน เอาเฮ้ยไม่ถึง booyaa cutcha กัด
และทะเลสาบ
มันยังหมูอยู่ยังนะ
สัตว์
แตะมือเพื่อนปั๊วสวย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  ดุกดุยดุกดุยดุกบูดุกกินควันชุย
วนกรอบมาจากพื้นที่ตกปลา
โอเคครับ
ชาวประมง
ซับอย่างเดียว เราต้องซับอย่างมีหลักการ
ก่อนจะกลับไปบ้าน
อู้คนนี้ ไม่ธรรมดานะ เราต้องดุกดุยยังมีหลักการ ไม่งั้นเราจะดุกดุยแบบเสียเปล่า ดุกดุยยังมีหลักการนะผม booyaa cutcha บ้านอย่างนู้นอยู่ ไม่ได้แอมฉันหรอกไอ้กระเพาะเพื่อเอ็มเอเลยเจ็บ ทำไมจึงมาทำกับฉันอย่างนี้
โอ้
โอเคอย่างนี้เราต้องดักบ้างละดักแบบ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 เขาคงไม่ได้ละ คอยถึงคอยถึงคอยถึง โอเคอยู่อยู่ข้างบนก็ได้ไม่เสียหาย หนึ่งรอรอให้ติผมหมดแล้วผมจะไปไปปั๊มไปปั๊มนายไปปั๊มนายไปปั๊ม อย่างนี้ต้องเอาเอาเอาชิวไปกันไว้ก่อนเผื่อ
ที่จะร้อน
เผื่อว่ามันจะกันกันไม่ได้ อันนี้ผมพูดไปก่อนเลยนะครับว่าเอ่อเสียงของผมมันจะ
ภูมิอากาศที่ร้อนของมาลาวี
ค่อนข้างที่จะ
มันยากที่จะนำปลาสดใหม่ไปยังตลาดที่ห่างไกล
ค่อนข้างที่จะ เป็นมัน
ส่วนมาก
มันมันปกติครับแต่ถ้าเกิดว่าอัดอัดในนั้นมันจะดูเหมือนแบบว่าเสียงทำให้เสียงผมแหลมดังอ่ะอันนี้แน่นอนมันต้องมีคนถามแน่นอน
นำไปตากแดดให้แห้ง ขณะนี้ ที่
โอเคนะอันนี้กันไม่ได้อันนี้อันนี้ต้องกันไว้เพื่อนเอาเพื่อนไปกันเพื่อนไปอยู่กันอยู่โรงเรียนก็ไม่ได้
ให้เป็นสิ่งที่จำเป็นของผู้คน ยี่สิบเอ็ด
บอบเบอร์แมน
คนชื่อธงแดงติดทะเลสาบ
โอ้โหจะเล่นไม่ได้แต่ก็
สนับสนุนมหาศาลทั้งหมดนี้
ดีที่สุดอู้คอนเทนเนอร์ด่านนี้ถนัดครับผม
เพื่อที่จะเลี้ยงประชา
เป็นฝ่ายดำก็ไม่แย่มันก็ก็ก็เหมือนกับฝ่ายขาวก็แค่ว่ามัน อยู่ด้วยอยู่ด้วย อ๋อไม่ใช่เพื่อนกันเบื่อ มันคือนม
จากทะเลสาบมาลาวี
ผมผมเห็นข่าวที่เหยียดการเมืองกัน
แม่น้ำ สีสันที่ใหญ่
ก็เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังก่อนแต่ว่าเรื่องที่
บ่งบอกขอบเขต
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายสิบปีแล้วอ่ะหลายทศวรรษแล้วด้วยซ้ำ หลังก็เรื่องแบบนี้อีกอ่ะ
ที่ต้นน้ำแซมบีซีใกล้
แล้วด่ากันไปกัน คุยกันแค่คน แต่ที่ผมพูดผมผมพูดเนี่ยผมพูดผิดไปเนี่ย
บาโทกา
แต่ยังไงก็ตามอ่ะมันก็มีคนที่นิสัยดีกับคนที่นิสัยไม่ดีทุกคนใช่ไหมล่ะ แล้ว คนผิวดำคนนั้นน่ะที่ถูกเหยียบคอจนตายผมคิดในใจเลยนะว่า เขาทำผิดอะไรเขา
และที่
สิ่งที่เขาทำผิดคือการใช้ตังปลอมในการขโมยเงิน
ไม่ ที่กำลัง
แทนที่
ไม่ถูกปากน้ำที่ยาอี
เขาจะได้รับบทลงโทษคือการ
นี่คือน้ำตกที่ใหญ่
คือการเข้าคุกแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะได้ชั้นศาลหรืออาจจะถูกปรับหรือว่าอาจจะได้ จากบ้านเมืองเช่น เก็บกวาดบ้านเมืองทำให้เขาได้ปรับตัวแต่อันเนี้ยเขาไม่ได้ปรับตัวอะไรเลยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทำไมต้องไปเหยียบคอเขาตายด้วย ผมก็เซ็งมากเลยนะที่มันทำ ประท้วงประท้วงผมไม่ว่าอะไรแต่ว่าไอ้ตรงที่มาขโมยของผมไม่ชอบจริงๆ ประท้วงแล้วไปขโมยของเขาทำไมอ่ะผมรู้สึกว่ามันแบบ
ชื่อกลางของทีม ใน แปลว่า
ทำให้ร้านอาหารไม่กล้าเปิดอ่ะ
ฟันที่คุกเข่า
แล้วคนนี้แบบเขาอยู่เฉยๆอ่ะเขาไม่ทำอะไรหรือแค่เขาแค่ไปประท้วงไม่ได้แบบไม่ใช่เป็นโจรไม่ได้อะไร เขากินเพราะว่าพวกคุณไปทำอย่างนั้น
เดวิดลิวิงสตัน ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าหลังจากคุกเข่า
มันก็เลยลำบากไปส่วนรวมเรื่องประท้วงเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันประท้วงแค่ตรงถนน
เพื่อเป็นเกียรติ ให้สมเด็จพระราชินี
เดินทางไปมามันก็ยังเดินได้อยู่มันก็แบบเป็นเรื่องปกติเท่าไหร่ยังไม่มีการยิงกันยิงอะไร อันนี้ผมเห็นละผมเห็นอยู่ตรงมุ้นข้างบน เอาละถือว่าให้ทุกคนลองไปคิดดูว่าสมควรไหมมันไม่ดี อันนี้ด่านสุดท้ายก่อนที่จะ ดุยดุยไปกินว่า ยังจ๋าได้กินกิน
ที่
โอ้โห
บางครั้งที่
อันนี้ค่อนข้างที่จะ โกงว่าได้ เพราะอันนี้มันจะเป็นมองซ้ายมองซ้าย มองได้แล้วก็
เสียสละ
ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้
จะสามารถละลาย
ไอ้นี่มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเรา มันเห็นเรามันเห็น มันเห็น เร็วสิโอเคมันอยู่ ตรงหัวเนี่ย
มิฟานิโก
ไปแอบเลย ปังปังปัง
ที่เป็น
booyaa cutcha
ที่ของมีสี ซึ่งจากสารเคมีฉลาด และรอยแตกของโทรศัพท์
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ